มองหายูริอยู่เหรอ
เปล่าครับ
แล้วนี่ยูริยังไม่มาอีกเหรอ
ครับ เขาบอกในไลน์กลุ่มนะครับว่าเขาออกจากชลบุรีตั้งแต่2 ชั่วโมงที่แล้วแล้วครับพี่น่าจะถึงได้แล้วนะครับไม่รู้เป็นไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ปากแกนี่นะน่ายืมมาตอกตะปูนะ <laughs> ปากแข็งดี
ขอโทษค่ะพี่เบียร์พอดีว่ารถเสียค่ะก็เลยต้องรอเปลี่ยนคัน
ไม่เป็นไรจ้ะกลับมาปลอดภัยก็ดีแล้ว คนแถวนี้ก็จะได้หมดห่วง
น้าเบียร์เนี่ยรู้ใจหลานจริงๆเลย
ไม่ใช่แก
เอ้า ทำไมไม่ใช่ผมอ่ะเนี่ยตอนน้องยูริยังมาไม่ถึงนะพี่เนี่ยเป็นห่วงเป็นห่วงไม่รู้ว่าน้องยูริจะเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นห่วงมากเลยนะแกเนี่ยยืนเล่นเกมเนี่ยถล่มเกาะไอ้แชมป์อยู่ ฉันเห็น
อ้าว เห็นด้วยเหรอนี่ไงถล่มเละเลย
งั้นหนูขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
จ้ะ
กลับมาเร็วนะคิดถึงอ่ะ
ยุ่งเหรอเขายืนเฉยๆเลย นี่ ถอนหายใจให้มันเบาๆหน่อยเดี๋ยวคนแถวนี้เขาก็รู้หมดแล้วว่าปากกับใจเนี่ยไม่ตรงกัน
ข้าวมา ข้าวสวัสดีครับ
ข้าวสวัสดีครับ
เออนี่คุณ เมื่อกี้ลูกค้าเขาเรียกหา
ใครอ่ะ
เขาบอกว่าขอข้าวสวยที่หนึ่ง <laughs> นี่แล้วข้าวสวยก็มาแล้วด้วยไม่สวยธรรมดานะสวยมาก
นี่ทำอะไรผิดมาอีกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหนี่คุณแหมเห็นผมเป็นคนยังไงจะชมบ้างไม่ได้หรือไง นี่อย่าลืมสิจ๊ะอย่างน้อยเราก็เคยรักกัน
น้าเบียร์ก็อย่าลืมสิจ๊ะว่าตอนนี้น้าข้าวเกลียดน้าเบียร์แล้วว้าย ผมตอบแทนน้าข้าวครับ
นี่คุณ นี่คุณกายไม่มาด้วยเหรอ เอ๊ะไม่มาส่งคุณหลายวันแล้วเนี่ย แปลกๆนะคุณว่าไหม
ก็นั้น พอดีช่วงนี้กายเขาวุ่นๆเรื่องงานอยู่อะ
จริงหรือ เมื่อกี้เหมือนจะหลุดพูดว่า ก็นั่นนะสิใช่ไหม
กายเขายุ่งเรื่องงานอยู่จริงๆนี่ คุณไม่ต้องมายุฉันให้ฉันระแวงกายเขาเลยนะกายอะเขาไม่ใช่คุณ
น้าเบียร์เข้าใจคำว่าไม่ใช่คุณไหมมันแปลว่าโกหกปิ้นป่อนกันล่อนหลอกลวงนิสัยไม่ดี
แกอยู่เฉยๆได้ไหมผู้ใหญ่คุยกันเนี่ย เดี๋ยวคุณ นี่ ปกตินี่นะเขาจะยุ่งเรื่องงานวุ่นวายแค่ไหนนะเขาก็หาเวลามาเจอคุณนะแต่นี่3 วันแล้วนะไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
คุณคิดถึงเขาเหรอ
ก็นิดหนึ่ง <laughs> คุณกายก็หล่อดีอ่ะ นี่ถามจริงอ่ะ ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
เปล่า
เปล่าไม่ได้ทะเลาะเหรอเอ๊ะมันแปลกๆนะ คุยกันหรือเปล่าเนี่ย เขางอนอะไรคุณหรือเปล่า
เปล่าก็คุยกันปกติ
ปกติเหรอปกติของคุณเนี่ยมันน้อยลงหรือมากขึ้นเหรอ
นี่ คุณจะมาซักอะไรฉันนักหนาเนี่ยฉันว่าคุณเอาเวลาเนี่ยนะไปสนใจจานโดนัทดีกว่า
ใช่นะเบียร์ผมเนี่ยจะได้กลับมามีสิทธิ์สอบอีกครั้งหนึ่งด้วย
เราก็เหมือนกันแหละบัตเตอร์ บอกยายหรือยังว่าหมดสิทธิ์สอบไปบอกเองเลยนะน้าจะได้ไม่ต้องโดนยายด่าอีกคนนึง ไม่ได้อย่างใจเลยสักคน ยูริ นี่เพิ่งมาทำงานเหรอเนี่ยพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าวันนี้อย่ามาสาย
หนูขออนุญาตพี่ข้าวแล้วนะคะเมื่อวานว่าจะกลับไปดูแม่แล้ววันนี้มาสายนิดหน่อย แล้วพี่ข้าวก็อนุญาตแล้วด้วยค่ะ
อ้าวเหรอ หัวเราะอะไร ก็อนุญาตแล้วก็จบไง
จ้าแม่ เวียงทั้งร้านแบบนี้นะทะเลาะคุณกายมาชัวร์
นั่นน่ะสิทะเลาะแน่ๆว่าแต่ทะเลาะเรื่องอะไร เฮ้ยหรือว่าคุณกายเนี่ยเขาไม่ยอมทำการบ้าน
บ้าเนี่ยคิดทะลึ่ง เขายังไม่ถึงขั้นนั้น
ก็ถ้าไม่ถึงขั้นนั้นนะบีก็อย่าไปสนใจเรื่องนะข้าวสินี่กลับมาเรื่องสอบผมดีกว่าถ้าเกิดนั่งคุยกับอาจารย์โดนัทแล้วมันไม่รู้เรื่องเนี่ยเปลี่ยนมานอนคุยไหม เผื่ออาจารย์โดนัทจะใจอ่อนและยอมให้ผมกลับมามีสิทธิ์สอบอีกครั้งหนึ่ง
นี่ แกเนี่ยระวังเลยนะจะได้นอนคุยกับรากมะม่วง ไปทำงานสิ
ครับ
จะไปยืนเกาะอะไรเขาล่ะ
เชิญครับน้องยูริ
เป็นห่วงพี่ข้าวเขาเหรอครับ
เปล่า
ปากแข็งนี้นะพี่อ่ะขอยืมไปตอกตะปูหน่อยสิ
อันแน่ นี่คุณวันนี้คุณกายเขาไม่มากินข้าวเที่ยงด้วยเหรอ
มาก็เห็นแล้วสิ
โอ้หงุดหงิดกับแฟนนะทำไมมาลงที่เขาอ่ะเขาไม่เกี่ยวนะ
ฉันไม่ได้หงุดหงิดกายฉันหิว
นี่คุณหิวก็บอกสิเดี๋ยวทำให้กิน
ก็นี่ไงเนี่ยฉันออกมาเนี่ยฉันจะมาบอกคุณเนี่ย
จริงเหรอ ไม่ได้มายืนรอแฟนกินข้าวกลางวันด้วยเหรอ อ่ะหงุดหงิดหงุดหงิดเกาคอเกาคอ <laughs> นี่คุณไม่เห็นจะยากเลย คุณอยากให้คุณกายมากินข้าวด้วยคุณก็โทรไปหาเขาสิว่าเขาว่างหรือเปล่า
นี่ คุณไม่ต้องมาทำเป็นรู้ดีเลยนะเบียร์ ทำสปาเกตตี้ให้ฉันกินจานหนึ่งแล้วก็ให้เด็กเอาเข้าไปให้ในห้องด้วย
จ้ะแม่
ใจหนึ่งก็ห่วงอีกใจก็เจ็บใช่ไหมนะเบียร์ ที่นักข้าวเนี่ยเขาหงุดหงิดที่คุณกายไม่มา โอ้รู้ใจรู้ใจ
นี่ เป็นไงส่วนแกใจหนึ่งก็เจ็บหัวใจหนึ่งก็เจ็บขาใช่ป่ะ แสนรู้ดีนักทิ่มตาบอดเลย
ยูริ
แล้วก็ไป
แม่เป็นไงบ้างอะ
แม่ก็เป็นแม่ปกตินะคะไม่เคยเห็นเป็นพ่อสักที
ตกลงจะขำหรือจะจุกดีอะ
ปูเป้ ไปถามยูริในไลน์กลุ่มให้หน่อยดิว่าแม่เขาเป็นไงบ้าง
เป็นห่วงว่าที่แม่ยายเหรอ เออเดี๋ยวถามให้
จ้า น้องแชมป์เดี๋ยวพี่ขออะไรเย็นๆนะจ๊ะเปรี้ยวๆให้พี่กินสักแก้วหนึ่งนะ
ครับ
น้ำส้มสายชูปั่นไม่ใช่สาทั้งเปรี้ยวทั้งเย็น
เก็บไว้ให้อดีตนะเคยกินมีบัตเตอร์
โอ้โหนี่คุณพังครับ ไอ้บัตเตอร์มันด่าคุณมาด่าคุณทำไมเนี่ย
ก็หนูรู้ว่าพี่ต้องด่าต่อหนูก็เลยชิงด่ากันไว้ก่อน
ยายช้างรอบคอก
พี่เบียร์ ช่วงนี้นี่พี่ข้าวเขาเป็นยังไงบ้างอะ
เขาก็เป็นคนสวยตลอดเวลาในใจพี่สิ
อยากใช้อาจารย์โดนัทนี่จริงๆเลย
ทำไมถามแบบนี้มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไร หนูแค่อยากจะรู้ว่าช่วงนี้เนี่ยคุณกายเขาไม่มาเนี่ยพี่ข้าวเขามีอาการแบบว่าโมโหหรือว่าหงุดหงิดอะไรไหม
โอ้โห ทุกอย่างเลยเจ๊สาที่พูดมาเนี่ยทั้งโมโหทั้งหงุดหงิด
จริงเหรอ
ก็จริงดินี่ตั้งแต่มาถึงร้านนะก็เหวี่ยงใส่ทุกคนเลยเหวี่ยงตั้งแต่น้าเบียร์ยันน้องยูริแล้ว
นี่ยายพัง ยิ้มอย่างนี้หมายความว่าไง อย่าบอกว่าทั้งหมดเป็นแผนเธอนะ
เปล่า
เถอะ จับไว้ มานี่เลย
อะไร
ตรงมานี่เอาไป หยุด นี่บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ที่คุณกายไม่ยอมมาหาข้าวเนี่ยเป็นเพราะแผนเธอใช่ไหม
ไม่บอก
ไม่บอกเลย ไม่บอกที่จับแก้ผ้าเลยนะ
ลองดูสิ
ท้าใช่ไหม ท้า
ใช่แผนหนูเองยอมรับแล้วเฮ้ยอีบ้าอีเบียร์นี่พี่จะแก้ผ้าหนูจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่มีใครก็อยากดูของช้างหรอก นี่งั้นบอกมาให้หมดเลยแผนมีอะไรบ้าง
ก็คุณกายอ่ะเขาอยากรู้ว่าพอพี่ข้าวไม่ได้เจอหน้าเขานานๆเนี่ยพี่ข้าวจะรู้สึกยังไง
ที่คุณกายเขาไม่รู้ใช่ไหมว่า ข้าวเกียรติการลองใจอ่ะ
ไม่รู้หนูไม่ได้บอก
แล้วเธอทำไมไปแนะนำแผนแบบนี้ให้เขาฮะยายพัง
เรียกพังเล่าต่อเรา เล่า อุ้ย
เล่ามาเลย
ก็คืออย่างนี้หนูอะไปเล่าให้คุณกายเขาฟังว่าหนูเนี่ยไม่ได้เจอคุณก๊อฟนานใช่ไหมแล้วพอวันหนึ่งเนี่ยหนูไปเจอคุณก๊อฟเขาอะคุณก๊อฟก็ดีใจมากเลยที่เจอหน้าหนูคุณกายเขาได้ยินเนี่ยเขาก็เลยจะลองใจพี่ข้าวดูบ้าง
สิ้นคิด
ว่าหนูสิคิดทำไมอะหนูไม่ได้คิดคุณกายก็ทำตามเอง
ฉันหมายถึงคุณกายนู่น รีบไปบอกคุณกายนะเลิกทำเลยนะข้าวเขาไม่ชอบ ยืนอ้าปากหวอเดี๋ยวเอาอ้อยยัดปากเลย เร็วสิ ข้าวก็รู้ขึ้นมานะพี่จะซวยไปด้วยเร็ว เป็นไงจ๊ะคนสวยฝีมือสปาเกตตี้ของผมเนี่ยยังอร่อยเหมือนเดิมไหมจ๊ะ
ก็งั้นๆอ่ะ
<laughs> นี่แฟนไม่มาเนี่ยถึงกับกินสปาเกตตี้เนี่ยไม่อร่อยไปด้วยเลยเหรอจ๊ะ
มีอะไรเนี่ย
นี่มาในห้องคุณเนี่ยต้องมีอะไรกันด้วยเหรอ ได้เอางี้ เดี๋ยวนอนรอตรงนี้เลยนะกินสปาเกตตี้เสร็จแล้วก็มาเลยนะ มา <laughs> หรือว่าต้องปลดกระดุมรอด้วย
ถ้าจะมาไร้สาระนี่ช่วยออกไปข้างนอกเลยนะอารมณ์ไม่ดีอยู่
นั่นไง สารภาพแล้วใช่ไหมว่าวันนี้อารมณ์ไม่ดี ไม่เอานะคุณ ก็เป็นเรื่องธรรมดาลิ้นกับฟันนะเป็นแฟนกันเนี่ยมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างเข้าใจผิดกันบ้างมันเรื่องเล็กเอง นี่เชื่อผมเลยนะเดี๋ยวเย็นนี้นะคุณกายเนี่ยต้องไปกินข้าวคุณแน่นอน
คุณรู้อะไรมาเนี่ย
อ๋อเปล่า อ้าวน้องสา <laughs> มีอะไรเข้ามาคุยข้างในสิจ๊ะมานี่ไปดิ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมไม่ได้ล่ะเข้ามาเลยเอ๊ะอย่าบอกนะว่าจะเข้ามาสารภาพรักพี่แต่กลัวว่าพี่ข้าวเนี่ยเขาจะหึง นี่ไม่ต้องกลัวนะพี่ข้าวเขาไม่หึงแล้วล่ะเพราะว่าพี่ข้าวเนี่ยเขามีคุณกายแล้ว อ่ะโอเค ไปคุยข้างนอกก็ดีเหมือนกันนะเพราะไม่แน่เหมือนกันว่าพี่ข้าวเนี่ยเขายังมีใจกับพี่อยู่เกิดเขาหึงขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่อง โอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวเราไปคุยข้างนอกนะไป
สองคนนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ
คุณกายว่าไงบ้าง
คุณกายเขาบอกคุณกายไม่มาเขาอยากเห็นอาการพี่ข้าวมากกว่านี้อ่ะ
แล้วที่บอกเขาไปหรือเปล่าว่าข้าวเนี่ยเขาไม่ชอบการลองใจอ่ะ
ไม่ได้บอกอ่ะหนูแค่บอกว่าพี่ข้าวมีอาการอ่ะคุณกายเขาดีใจใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ย ข้าวมา นี่สา ก็รู้อยู่แล้วนะว่าพี่มีอาจารย์โดนัทอ่ะ ถ้าสาจะรักจะชอบพี่เนี่ยก็ต้องหักห้ามใจนิดนึงนะ
ก็ หนูปวดฉี่ค่ะหนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
มีอะไรจะบอกฉันไหมเบียร์
อ๋อเรื่องสาเหรอ คือ สาเขามาสารภาพรักนะแต่ผมคบเขาไม่ได้หรอก คือเขาจะชวนผมไปอยู่เขาใหญ่อะ ผมไม่ชอบป่า
เบียร์
ไม่มีอะไรหรอกนะข้าว
นี่คุณจะให้ฉันเชื่อใช่ไหม ว่าร้อยวันพันปีคุณกับสานี่ไม่เคยดีกันเลยเนี่ยอยู่มาวันนี้จะมาขอเป็นแฟนกัน ไม่ปัญญาอ่อนไปหน่อยเหรอเบียร์
ก็คิดอะไรไม่ออกอ่ะ
งั้นบอกฉันมาว่ามีอะไร
ไม่มีอะไรหรอกข้าวเดี๋ยวเย็นนี้นะทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเองอ่ะ
คุณรู้ใช่ไหมว่ากายเขาไม่มาหาฉันเพราะอะไร
นี่เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องของคุณสองคนนะผมเนี่ยไม่อยากยุ่งโอเคป่ะ
พี่ข้าวเขาว่าไงบ้างอะ
จะว่าอะไรล่ะนี่รีบไปบอกคุณกายด่วนเลยนะ ว่าอย่าทำอย่างนี้อีก เดี๋ยวข้าวเขารู้ขึ้นมาเป็นเรื่องแน่ๆนี่ เผลอๆเนี่ยมีเลิกกันเลยนะ
เฮ้ยเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่สิเธอก็รู้ว่าข้าวเขาเป็นคนยังไงถ้าเขาเกลียดเรื่องไหนนะเขาเกลียดเรื่องนั้นฝังใจเลย
เออเนาะเหมือนเรื่องพี่กับน้องปลาใช่ไหมอะพี่เขาจำฝังใจไม่เคยลืมเลยอะ
นี่หยุดด่าพี่นะรีบไปบอกคุณกายเลยไป
เออได้
เออชิสาแวะกินกล้วยกินอ้อยด้วยนะ
เฮ้ยอีบ้าอีบัตเตอร์ฉันไม่ใช่ช่าง
น้าเบียร์มีเรื่องอะไรเหรอครับ
นี่ เลิกยุ่งแล้วไปทำงานได้แล้วไป
ครับ ทำงานครับ ปูเป้ ทำไมยูริเขาออกจากไลน์กลุ่มพวกเราอะ
คงไม่อยากให้แกรู้เรื่องแม่เขามั้ง
ค่ะ
ยูริ โกรธอะไรพี่หรือเปล่าอ่ะทำไมถึงออกจากกรุ๊ปไลน์อ่ะ
เปล่าค่ะ
เปล่าแล้วทำไมออกจากกรุ๊ปไลน์ล่ะ
ไอ้แชมป์ แกนี่มันไว้ใจไม่ได้เลยนะ เผลอแป๊บเดียวนี่แกแทงข้างหลังฉันอีกแล้วเหรอวะ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าให้แกเลิกยุ่งกับน้องยูริ แกจำใส่หัวของแกไว้เลยนะเว้ย น้องยูริแฟนบัตเตอร์น้องยูริแฟนบัตเตอร์เข้าใจไหมเฮ้ย น้องยูริ เข้าร้านเถอะค่ะ
เฮ้ยน้องแชมป์น้องแชมป์พี่เบียร์อยู่ไหนอะเกิดเรื่องใหญ่แล้วอะ
อยู่ในครัวครับ
อย่างนั้นนะน้องแชมป์นะรีบไปบอกพี่เบียร์เลยนะว่าพี่ติดต่อคุณกายไม่ได้
แล้วทำไมพี่สาไม่เข้าไปบอกพี่เบียร์เองล่ะครับ
ไม่เอาว่ะเดี๋ยวพี่ข้าวรู้ว่าเรื่องนี้พี่มีส่วนด้วยพี่ซวยแน่
อ๋อครับครับครับเดี๋ยวผมไปบอกพี่เบียร์ให้นะครับ
อ้าว นี่สายอยู่ไหนอะ
อยู่หน้าร้านครับพี่
เบียร์ <coughs> ทำไมรู้แล้วไม่บอกฉัน
นี่จะบอกนะคุณรู้แล้วอะ สาบอกคุณเหรอ
ก็ใช่อะสิ
ยายพัน หักหลังฉันแล้วเนี่ย
หนูไม่ได้หักหลังพี่เบียร์นะแต่หนูอะกลัวพี่ข้าวเขาโกรธหนูก็เลยชิงบอกก่อนว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับหนูค่ะ
ถึงว่าถูกไล่ออกจากโขลง เป็นช้างคบไม่ได้นี่เอง นี่ตอนแรกนี่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะ แล้วสาเนี่ยเขามาเล่าให้ผมฟัง
ฉันไม่ติดใจนะไอ้เรื่องที่คุณฟังเนี่ย แต่ว่าฉันติดใจว่าทำไมคุณรู้แล้วคุณไม่บอกฉันทั้งนั้นที่ฉันก็พยายามถามคุณแล้ว
เรื่องนี้นี่เรื่องของพี่สองคนไม่เกี่ยวกับหนูนะคะ
นี่ไม่เกี่ยวได้ไงมานี่เลยนี่ เธอต้นเหตุเลยขอโทษพี่ข้าวเลย
พี่ข้าวค่ะคือหนูขอโทษนะคะคือแต่หนูเนี่ยไม่ได้อยู่คุณกายนะคะคุณกายเขาคิดของเขาเองนะคะ
แต่ก็เห็นด้วยใช่ไหม เปล่าแล้วจะมาสืบทำไมฮะว่าคุณกายไม่มาหลายวันเนี่ย พี่ข้าวเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้าง นี่
ก็ หนูปวดฉี่หนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวอะไรก็ปวดฉี่ก็ปวดฉี่อะไรอีกจะฉี่อะไรหลายเที่ยวฮะ เมื่อกี้ก็ไปทีนึงแล้ว แต่ก็ไม่ได้ฉี่ด้วยนี่เห็นนะหลบอยู่หลังเคาน์เตอร์เนี่ย
เห็นด้วยหรอ
นี่คุณถ้าคุณจะโกรธนะคุณโกรธยายพังนี่เลยนะข้อหาสนับสนุน
และกายเขาบอกสาเหรอว่าเขาอยากจะลองใจพี่
ค่ะ ว่าแต่ว่าคุณกายเนี่ยไม่ได้มาหาพี่ข้าวหลายวันเนี่ยพี่ข้าวหงุดหงิดจริงๆเหรอคะ
นี่จะมาถามอีกไม่รู้เหนือรู้ใต้เลย
ไม่รู้อะไรเหล่าเหนือก็เชียงใหม่ใต้ก็หาดใหญ่
โอ้โหนี่ฮะ ด่าขนาดนี้ไม่รู้เหรอเนี่ยกลับเขาใหญ่ไปเลยไหม
อ้าวพี่ด่าหนูเหรอ
นี่คุณ ได้ทำไงต่อไปเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับกายเขาเอง
คุยกันดีๆนะอย่าใช้อารมณ์ล่ะ <laughs> คือคุณกายเนี่ยเขาอาจจะอดทนไม่เท่าผมก็ได้ พานเลิกขึ้นมาเดี๋ยวมันจะยุ่งนะ <laughs> ขอโทษครับแม่
วันนี้จะรวยให้ดูโอ้ เป็นปึก
อายุริ พี่บัตเตอร์อะ
อุ๊ย หวานอ่ะ
ปูเป้ พาพวกนี้ออกไปหน่อยดิฉันอยากคุยกับยูริว่ะ
ไม่ไป แกมีอะไรจะคุยกับน้องยูริแฟนฉันเนี่ยแกก็คุยตรงนี้ ฉันรับรู้ด้วย
ว่าไงแมนพอเปล่าไม่แมนก็ไม่ต้องคุยนะ
ยาวไปยาวไป
เออยูริ โกรธพี่หรือเปล่าอะถึงออกจากไลน์กรุ๊ป
เปล่าค่ะ พอดีมือถือยูริแฮงก์อ่ะมันก็เลยเด้งออกเอง
ยิ้มอะไร มือถือแฟนฉันแฮงแค่เนี้ยแกต้องยิ้มด้วยเหรอ น้องยูริจ๊ะ พี่เสียใจด้วยนะที่มือถือน้องยูริแฮงอะ
นี่แค่โทรศัพท์แฮงมันน่าเสียใจตรงไหนวะ
ก็ยังจะเสียใจอะมีอะไรปะ เคลียร์นะไอ้หนวด มาเล่นเกมเศรษฐีกันต่อดีกว่าน้องยูริเดี๋ยวถ้าเกิดวันนี้พี่บัตเตอร์รวยนะพี่บัตเตอร์จะซื้อมือถือให้น้องยูริเอง
จริงปะ
จริงสิ ห้าน้องยูริตัวสีขาวน่ารักบริสุทธิ์มาให้น้องยูริทอยก่อนเลยขี้โม้เลยรวยเลย
แชมป์
ครับ
พี่ข้าวไม่กลับมาเหรอ
ยังไม่เห็นเลยครับ
นี่ออกไปตั้งแต่เย็นแล้วเนี่ยไปหาคุณกายเนี่ยไม่รู้เป็นไงบ้างอะ
โอ้มันก็อยู่ที่ว่าออกไปนั่งเคลียร์กันหรือว่าไปนอนเคลียร์กันแต่ถ้าไปนานขนาดเนี้ยผมว่าไปนอนเคลียร์กันแน่ๆเลย
นี่พัตเตอร์ ที่แกพูดถึงอยู่น้ากันนะเว้ย
เอ้าก็เพราะว่าเป็นน้าผมไงผมเห็นน้ามีความสุขตัวผมเองเนี่ยก็ดีใจว่าแต่น้าเบียร์เหอะเป็นแค่อดีตแฟนเก่าจะไปยุ่งเรื่องอะไรของเขา กลับไปยุ่งเรื่องของแฟนตัวเองไหมลองไปนอนเคลียร์กันดูเผื่อว่าบัตเตอร์เนี่ยจะได้กลับมามีสิทธิ์สอบ
นี่ไอ้บัตเตอร์ ถ้าแกเนี่ยไม่ใช่หลานข้าวนี่นะฉันไม่คบแกจริงๆนะเนี่ย
เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าน้าเบียร์เนี่ยไม่ใช่อดีตแฟนน้าข้าวเนี่ยผมก็ไม่คบเหมือนกันเพราะอย่างนี้ไงเราถึงรักกัน กินไปเฮ้
ไปอีกสักทีไหม ไปทำงาน เป็นไงคุณ เจอคุณกายแล้วใช้ปืนยิงคุณกายหรือใช้มีดแทงคุณกาย
นี่ไม่ต้องมายั่วอารมณ์ได้ไหมเนี่ย
ก็ได้จ้ะ งั้นไว้ดึกๆค่อยยั่วนะ <laughs> แหมคุณผมเห็นคุณเครียดไงก็เลยอยากจะคุยเล่นกับคุณบ้าง ตกลงว่าไงคุณกายว่าไงบ้าง
เขาก็ยอมรับนะว่าที่เขาทำไปเนี่ย เพราะเขาอยากจะรู้ว่าฉันรู้สึกยังไง
แล้วคุณรู้สึกไง
คุณก็รู้อยู่แล้วว่าฉันไม่ชอบ
แล้วคุณกายเขารู้ยัง
เชื่อว่าตอนนี้เขาก็คงรู้แล้วมั้ง เพราะว่าฉันบอกเขาไปนะว่าสำหรับฉันเนี่ย ความรู้สึกมันไม่ใช่เกม มีอะไรก็บอกกันตรงๆ อย่ามาลองใจกันแบบนี้
โอ้โห เจอประโยคเด็ดแบบนี้คุณกายไม่ตากรอกเลยเหรอคุณ แหมคุณกายนะคุณกายแผนเละไม่เป็นท่าเลย ทำอะไรไม่รู้จักมาปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์อย่างเรา
ขอโทษนะคะพี่ข้าว ที่คุณกายเขาลองใจพี่ข้าวเนี่ย เพราะว่าเขาอยากรู้หรือเปล่าคะว่าพี่ข้าวรู้สึกกับเขาแค่ไหน
นี่พูดแทนคุณกายหรือว่าพูดแทนตัวเองจ๊ะ
พี่เข้าใจ แต่วิธีการลองใจเนี่ยมันเป็นวิธีเด็กๆคนโตๆเขาไม่ทำกันน่ะ มันอยู่ที่เราปฏิบัติต่อกันในแต่ละวันเนี่ย ถ้าเกิดเราแคร์กันมันก็น่าจะมองออกนะว่าเรารู้สึกยังไง
งั้นแปลว่าที่คุณกายทำเพราะว่าคุณกายมองไม่ออกหรือเปล่าคะว่าพี่ข้าวรู้สึกกับเขาแค่ไหน
อันนี้ยูริเขาก็พูดถูกนะคุณ การกระทำเนี่ยอาจจะสำคัญกว่าคำพูด แต่สำหรับบางคนเนี่ย ก็ต้องการคำพูดเพื่อเป็นการยืนยันด้วยนะ นี่ แล้วตกลงวันนี้คุณกายเนี่ย เขาจะมารับคุณหลังเลิกงานมาเนี่ย
ไม่รู้สิ แต่ฉันบอกเขาไปแล้วนะว่าถ้าเกิดเขาจะมาลองใจฉันเนี่ย มันก็เรื่องของเขา
โอ้โห สวยแล้วมึงคุณกาย
คำพูดเหมือนเป็นห่วงแต่ดูเหมือนไส้ไงไม่รู้นะครับ
นี่ไม่ต้องยุ่งกับฉันเลย เอาเรื่องแกให้รอดกันเถอะ
ยูริ เช็ดเสร็จหรือยังจ๊ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไหมเดี๋ยวพี่เดินเป็นบอดี้การ์ดให้
บริการหรือขี้กาคะ
ว้ายบอดี้การ์ดสิคะ
จ้า
ไปจ้ะ
เออแชมป์ฉันว่าที่พี่เบียร์พูดก็ถูกนะว่าการกระทำมันสำคัญกว่าคำพูดอะแต่กับบางคนก็อยากได้คำพูดมาช่วยยืนยันด้วยอะ
ฉันรู้ แต่ฉันก็รู้นะว่า ฉันไม่สามารถดูแลยูริอย่างที่ยูริเขาต้องการได้อะ ฉันถึงไม่พูดไง
อุ้ยแล้วแกติดอะไรเนี่ย นี่บอกไม่ได้เลยเหรอ งั้นก็ระวังไว้ละกันนานๆไปอ่ะใจผู้หญิงมันก็เปลี่ยนได้นะจ๊ะพอซื่อ ไม่ซื่อธรรมดานะซื่อบื้อ
พี่เบียร์ครับ
ว่า
แค่การกระทำอย่างเดียวมันไม่พอจริงเหรอครับพี่ ถ้าผมเป็นคุณกาย วันนี้แค่พี่ข้าวไปหาเนี่ยผมก็รู้แล้วนะครับว่าพี่ข้าวเขาแคร์
เหรอ
ก็ใช่สิครับ คนอย่างพี่ข้าวนะครับถ้าเขาไม่แคร์เนี่ยเขาไม่ไปหาคุณกายหรอกครับพี่
เขาอาจจะไปคุยให้มันรู้เรื่องก็ได้
ถ้าเขาแค่อยากจะคุยเนี่ย เขาโทรคุยก็ได้มั้งครับพี่
นี่คุณ ตกลง วันนี้คุณกายเขาไม่มารับอ่ะ
อืม
งั้น ให้ผมไปส่งไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ อยากลองกลับคนเดียวดูบ้าง
นี่คุณ หมาที่ลานจอดรถนี่มันดุนะ
ไม่เป็นไร เตะได้
<laughs> จ้ะแม่คุณ ถ้าเตะมาได้ก็เชิญนะครับ เวลารู้สึกแล้วพูดไม่ได้เนี่ย มันอึดอัดนะ
ใช่ครับพี่
แกเลือกที่จะจบได้ แต่แกไม่เลือกจบเอง
พี่ก็เลือกที่จะลืมได้ แต่พี่เลือกที่จะไม่ลืมเองครับ พี่อย่าลืมสิครับว่าพี่มีอาจารย์โดนัทแล้วนะครับพี่
แกก็มียูริแล้ว ทำไมแกยังไม่ลืมมุก
ถ้าถามว่าชอบเธอไหมสบตาเราถูกใจไหม ก็ตอบว่าใช่เป็นอย่างนั้นจะเป็นลิขิตจากฟ้าหรือว่าปาฏิหาริย์อะไรยังไงก็คงไม่สำคัญ เท่ากับวันนี้ฉันมีเธอ